สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube วันนี้ได้โอกาสทำสวนนะคะ เพิ่งจะมีเวลาว่าง นี่จะให้ดูเพาะอะไรเอาไว้ บ้าง คะน้า ที่จริงอะเพาะเอาไว้แล้วว่าจะแยกออกเป็นต้นเล็กๆอยู่กระถางใครกระถางมันกระถางน้อยๆอะ ยุ่งค่ะ ยุ่งไม่มีเวลาแยกเลย จนเขาโตแบบเนี้ย เนี่ย คงไม่ต้อง แยกออกแล้วล่ะ แยกทีนึงก็เอาลงดินเลยดีกว่า ไม่มีเวลายุ่ง แล้วนี่ด้วย อันนี้คือผักกาดเขียวปลีนะ ที่เป็นกอใหญ่ๆเอาไว้ดอง อันนี้ก็เหมือนกัน ยุ่ง พอมันขึ้นมาแล้วก็ไม่มีเวลาแยกไง แล้วก็พอมันโตแบบนี้ก็เลยจะเอาลงดินเลย เนี่ย จะเอาลงข้างหลังเนี่ย นี่คือผักชีนะทุกคน นี่คือผักชี นี่ผักชีในกระถาง เดี๋ยวขอเอา อันนี้ไปลงดินก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังขดหลังแข็งอยู่ตั้งนาน เหนื่อยอยู่เด้ <laughs> ตรงนู้นเลยเอาผักชีในกระถางไปลง ผักชีที่อยู่ในกระถางเนี่ย ก็เลยเอาไปลงไว้ตรงนั้นหน่อย ตอนนี้ในตู้ก็เริ่มอุ่นๆนะ ในตู้ก็เริ่มอุ่นๆ เดี๋ยวจะ รดน้ำสักหน่อย เนี่ยผักชีเอาออกจากกระถางเอามาใส่ไว้ตรงนี้ เป็นกระจุกกระจุก แล้วก็มีหอมแดง คั่นกลาง ทำไปเรื่อย ที่สำคัญเขาจะรอดทากไหมเนี่ย เดี๋ยวหาอะไรมา ล่อให้ทากมันเด็ดสมอเร่ก่อนเด้อ ไปเอาเบียร์ใส่ถุงพลาสติกก่อนแล้วมาวาง กำจัดทาก เสร็จแล้ว รดน้ำเสร็จแล้ว ก็เลยแยกพริก ก็เลยเอาพริกมา ลงตู้ ก็มีของเล่นใหม่นะคะ นี่ อันนี้ เพื่อเพิ่มความอุ่นให้เขาตอนกลางคืนนะ แล้วก็หวังว่าจะกันตัวทากได้ สั่งมาหลายอันอยู่ มะเขือบางต้นก็ลองเอาเสี่ยงไว้ เนี่ย จะกันตัวทากได้ไหมว่าไม่ให้ตัวทากมันเข้าไปกัดนะเนาะ แล้วกลางคืนอะตอนนี้มันอากาศมันก็อุ่นอยู่หรอกตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนมันก็เย็นกว่านี้นะ ก็เลยลองเอานี้มาคลุมดู เผื่อมันจะช่วยให้เขาอุ่นขึ้น เนี่ยประมาณนี้ คอยดูนะคะน้าเนี่ยจะรอดไหมก็เลยเอาไอ้เละไอ้ลูกไอ้ก้อนที่เขาว่าโรยแล้วตัวทากมันจะไม่ชอบอะโรยไปด้วย แล้วก็ไอ้เบียร์ด้วย ทุกอย่างป้องกันตัวทาก ได้ไม่ได้ รอดไม่รอด เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็คือไอ้มะตูมแขก นี่ มีแววจะรอดอยู่นะ เพิ่งจะเปลี่ยนกระถาง ตอนแรกเขาอยู่กระถางเล็ก เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ให้นี่ นี่ จะแตกอยู่นะ นี่ ชอบกินมากเลย อร่อย อันนี้คือพริกกะเหรี่ยง อันนี้คือพริกขี้หนู อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยง ตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะ โอเค เข้าบ้านก่อนนะคะ แค่นี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ